ตอนนี้ก็กำลังสิไปดตึกจะลุ่มพลันหลางใส่ว่าว่าเ,เพชรเพิงเออไม่ใหญ่พอล่ะเพชรเพิงเออตอนแ้กยังเอาบัดขึ้นมากก้อนเป็นอยัางเงี้ยงเอาโอ้เ,เพชรเพิงหลายลเ,า ím, นะะเดเ้พี่น้องเอ้ยออกหลเลยสามสี่ห้าดอกีกับน้องครีมน้องครีมมาเห็นดอกนีในทาแล้วบาดแล้วก็ย่ามันบักลาบอพาวเอาขึ้นมากก้อนยังเอาวะไปก้อนตึกจะลุ่มก้อนเด้อบัดน,นี้เด้อพี่น้องเด้อน้ำก็หลายเติบแล้วเกลียมขายยอดจะลุ่มเรียบร้อยนี่ สบายดีแล้วก็สวัสดีตอนเช้าๆนาะพี่น้องเนาะตอนนี้กําลังกระตึกจะลุงกําลังสิบแปตึกจะลงจุงนะยังพวกท่านในห้อดนอง,น,องน้ำครับนี่หลานสองคนไปสบายดีนี่ล่ะสบายดีเออสบายดีไปตัวเนี้ยสิทาร์ตบี้เนาะไปน้ำเม่ป้าอยากไปตึกจะลุ้งยากไปเบิง้งแล้วไปเห็นเนาะไปสุพนก็ไปนะ้ำ สองคนชั่วคนก็เห็นแม่ปลาแบะจะลงเลยเอินเอาฮถ้ากันอยกากไปนป้ำไปเบิ่งแม่ปลาตึกจะล่มชัม่วคนเรา,าจะให้ปไปน้ำเด้กหยางก่อนลหรอคะหยางไปก่อนคอยอีกตรงกลางหันยองต้องซื่องเชิญกันผลนะหยางไปอยากปานำ้ำจะให้ไป ฝนตกบ้า,าแห้งๆนะพี่น้องน,น้ำนำหนองซายอยู่ในนี้ก็จมล้นนะน้ำจมล้นขัน่นเลยจ้อนขึ้นบ่ล่ะงเออไปมาพุน่นยังดึงดอกกลางอยู่ใสจะลงกลา,า,างอยู่พุ่นบ่บริการอยู่หนกินี่เนาะแดกอากลางอยู่พุ่นพี่น้อง ผู้ป่าบ,บูกำลังเป็นดอกพี่น้อง้ยเป็นดอกกำลังงามนะตอนนี้นะอีกโบดดนก็ได้กินมากเลยอันนี้ไม้ขายยอดตะลุงข่ดเด้ค่อยแบะสีสลังสลังไปกายีได้กินมากแล้วอีกบดดนได้ดนนพี่น้องมันก็เป็นมากแล้วเดี๋ยวนี้นะดอกบูดอกบูมากบวกินอะไร เป็นดอกบ้าไก่หลายพี่น้องพุนได้ดอกบ้าไก่หลายหนึ่งพุนปีนี้หลายว่าปีกายนี่อีกปีกายนี่บ่อหลายใช่ไหมปีนี้หลายหรือหรอหลายแหงปีนี้นะกลางอยูย่ใส่จะลงนี่ละกลางอยู่นี่นเด้อยู่บอลเดินนี่เด้อป่าขาวนี่โอ้ป่าคอเนาะป่า าขาคอดองไปนะ,ะ,ะบักใหญ่นะงดับหน้าแล้วแล้วพี่น้องเลยก็เลยไปหาต้องจะลุงบันน้องหมาก็เล่นรับตายรับเนึ้ออย่างการยุบอันนี้ไรล,ละ่ะน้ำกระจับนะ้ะ

ต้องเก็บมันเนาะโอปามันยามเอาชิ้นเต็มนะ <tuh fit> <menok> oh, <paham. tuh> กูเพิ่งตาดีก็เห็นทัพกับปูแล้วี่บ๊ะล้อกระปูกระกระปูอกระปูกระประปจับได้เฉยนะพี่น่ากระปูกระปูได้ตัวเดียวปูได้ตัวเดียวจับได้เฉยกระปูหน้าปูหน้าปูไม่ไม่คบป่าได้นะพี่น่าไม่คบป่าอยู่ในคลองหรือว่ามันเล็ก Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những กาวเกระเพรากระปุกกระปองื่อน่ะดใส่หัวนัดข้าวซเจมเืออะ

ขึ้นแล้วแม่บุกละบีไม่ใช่โตแล้วป่านะไม่ใหญ่นั้นป่านะใส่ข้องป่าเด้ข้องป่าเด,ขาเด้ขี้มาขึ้นละไปขึ้น bạn nãy khoải i con khoải, rồi lấy con cá nhám ở xoài bết đi, ta sẽ lông vào này ไสบอเล็กลูดนะลูดไหวแท้ดูดูแท้ลูดตลอดเลยเธอได้ก็ลูดเธอได้ก็ลูดเฮ้แท้มันได้บ้างลูดอ้าวเมียงใส่ะอาบ้องกือจักด่านเบ็ดนะสามอันเบ็ดหักมาละป่าใหญ่บ่ถืออ่ะ ลาใหญ่ถือหักตอนนี้ยังบ่เห็นปลาจักเต่ามันว่าปลาใหญ่ถืออันนี้เบ็ดกงบ่ฮะมันรอดอีแล้วบ่เบิ่งเสบเบ็ดนะอะขึ้นอีเบยังขึ้นอีกไสิเบร้อยก็ได้ก็อเบยังจักขึ้นเออเออสั่นนะละให้มันเหลวเห็นเออมันอดแล้วได้กเอ้ยนี่ได้ อาม่ใช่อนะิอ่มแล้บงกือกันะแต่บงกือมาใช่มเลนะมล้าบงกือนะจนควายกระสิงยัยงอยงัยควายต่อไปน้รอบอกว่าผู้ควายปลาไว้ยอยู่แถวพนะุ่นละควายก็ได้ เฮ็ดอย่างป๊กโป๊กปกปกอยู่กำลังสิกแกงหน่อไม้หน่อไม้มาแล้วลานๆกะวุ่นวายอยู่กนันเฮ็ดยังอไ้นะอ้าวบังเล็กกระปูครบมือเด้อเด้อลาบยานบ่ยานบ่ยาน,ยานทางนี้ก็ตามข้าเวเบอร์พี่น้องก็งงแม่น้องคีมตามข้าเวเบอร์ เดี๋ยววะนี่เอาน้ำจะนั่งจะนั่งสิแกงน้าไม้เทงพี่น้องเอ้ยพดอยฟางฟางนะน้อยแกงน้าไม้ใส่เห็ดละงกพร้อมเดชพี่น้องตํายอดบังเอิญพักสะแงงพักสะแงงงันหลายหลายพี่น้องเอ้ยไม่น้องครีมพันเก็บยวปหลาย โอ้ยหอมหอมหอมหอบักชงแง่จััจโอ้ยหอมปลากระลินป่าเนี่ยป่าตึกมากพลากระลินไรยะแม่บญานมาน้อยฮะบุญานมาป่านะเฮ้ยนั่นนั่น่น่พ่อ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 เช่าลินเช้าลินใบแกงใช่น้าไม้ แกงใช่หน่ไม้ยัง